โอ้โหอย่างนี้สวยๆ เจ็ดพันแปดสิบ ต่อด้วย เจ็ดพันสามร้อย คูณ สิบสอง เข้าไป สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ มาอีก สามหมื่นสองพัน คูณ หก หกหมื่นสี่พัน ไงทบต้นทบดอกเข้าไปดี แปดหมื่นหนึ่ง หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คำเตือน กล่าวทักทายเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเกิดเกมพระพิฆเนศเช่นเดิมนะครับผมพิฆเนศนำโชคนะครับผม วันนี้เรามีกิจกรรมมาแจกด้วยนะบอกก่อนเลยว่าดูคลิปให้ดีๆนะครับผมผมจะซ่อนเลขไว้ในคลิปนะครับผมใครตาดีก็ได้ไปนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายในโพสต์ใน Facebook อีกทีนะครับผมวันนี้ subscribe แล้วก็เรามาเตรียมตัวนะครับผมจะมีเลขอยู่บนหัวมุมนะครับผมอยู่ในระหว่างคลิปนะครับเป็นสองจำนวนนะครับไปต่อกันนะครับผมมาวันนี้เรามาแบบซื้อฟีเจอร์นะครับผม มากับทุน สองพันห้าร้อย นะครับผมไหลกันเข้าไปเปิดมาอย่างนี้ยังไงดีครับผมยังไงดีจังหวะนี้เข้ามาละยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์นะครับผมไหลกันเข้ามาต่ออีกเก้าสิบหกบาทนะครับผมไปกันต่ออีกสี่สิบแปดบาทนะครับผมตัวคูณมาอย่างนี้นะครับผมสามสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์นะครับผมแหมยังเข้ามาแบบเบาๆอยู่นะครับผมเข้ามาข้างหน้าอย่างนี้สองร้อยสามสิบบาทยังไงต่อตัวคูณมาแล้วหนึ่งมาแล้วครับผมห้าสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์นะครับผมยังไงต่อครับยังไงต่อโอ้โหจบที่บิกินสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะครับผมยี่สิบสตางค์นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมไหลกันเข้ามานะครับผมมายี่สิบแปดบาทแปดสิบทั้งหน้าอย่างงี้ห้าสิบบาทนะครับผมแหมนึกว่าจะเข้ามาเยอะนะครับผมแต่เป็นตัวเล็กไม่เป็นไรนะมาต่ออีกเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับผมมาต่ออีกยี่สิบแปดบาทต่ออย่างงี้คูณเข้าไป หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทสวยงามจริงๆครับผมกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหสวยงามครับผมเข้าไป สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทโอ้โหกำไรมาหกร้อยกว่านะจัดว่าใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรเราเปลี่ยน bet เลยละกันไป bet ที่สี่สิบนะครับผมล้างหน้าไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มายังไงเข้าดีจังเลยนะเข้าดีจังเลยนะแหมแหมขอใน scatter แบบนี้บ้างได้ไหมครับผมเข้า combo รัวๆก่อนนะผมนี่ bet สี่สิบบาทนะเนี่ยโอ้โหเข้ามาสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทนี่ขนาดล้างหน้านะครับผมแหมเข้า scatter จะขนาดไหนครับมาเข้ามาเลย <coughs> แหม เจอก้านนะครับ พันต่อ อย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสองบาทโอ้โหสวยงามครับผม super mega win เข้าไปเลยหนึ่งหมื่นสี่พัน โอ้โหสวยงามจริงๆไหลเข้ามาต่อโอ้โหแหมเมื่อกี้บ่นไปนิดเดียวนี่มาเลยนะผมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมไหลเข้ามาต่อนะครับผมมา จะเข้าอีกดอกไหมขออีกสักดอกได้ไหมนะครับผมขออีกสักดอกสักหน่อยได้ไหมอ่ะมาอีกสามสิบหกเอาเหลือ ขออีกหน่อยเว้ย เหลืออีกหนึ่ง free spin นะเอาเอาเอาเข้าไปอ่ะ ยังไงครับผม มาอีกเก้าสิบหกบาทนะครับผม <laughs> มาต่อยี่สิบสี่บาทยังไงยังไงมาต่ออีกเก้าสิบหกบาทโอ้โห สงสัยมาได้แค่นี้นะครับผมกับ spin นี้ไม่ไรหมื่นห้านะโอ้โหกำไรเน้นๆแล้วนี่หว่าโอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมขึ้นหนึ่งหมื่นเราก็เปลี่ยน bet เลยครับผมรออะไรนะครับคุณผู้ชม เนี่ยมันหนึ่งร้อยแล้วก็จัดกันเลยดีกว่านะ มาซื้อ free spin เข้าไปเลยนะครับผม เริ่มกันเลยดีกว่า จังหวะนี้เข้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเปิดหัวมาสวยๆนะครับผมโอ้โหต่ออีกสองร้อยยี่ สองพันสองร้อยยี่สิบบาทนะ แหม big win เข้าไปเลย สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม ต่อด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมต่ออีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทโอ้โหอย่างนี้สวยๆ เจ็ดพันแปดสิบ บาททั้งหน้าแจ๋วๆไปเลยนะครับผมมาอีก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทต่อ combo เข้าไปอีกสามร้อยหกสิบ บาทโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ super mega win เป็นหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับผมจังหวะนี้ ไหลกันเข้ามาต่อนะครับผม ยังไงครับยังไง ต่อเข้ามาอีกเก้าสิบ บาทนะครับผมต่ออีกเก้าสิบนะอือหือ โอ้โหต่อเข้ามา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม สวยงามจริงๆนะ ทั้งหมด สามพัน บาทนะครับผม เข้ามาต่ออีกเก้าสิบนะไหลเข้าไปไหลเข้าไปเรื่อยๆอะ ยัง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 นิ่งอยู่นะครับผมยังนิ่งอยู่มา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบห้า บาทนะครับผม แหมวันนี้เราพูดเลขไม่ผิดแล้วนะหายไปเลยละเปลี่ยน bet ไปสองร้อยล้างหน้าหนึ่งทีนะครับผมแหมแหมมันเข้ามาอีกแล้วนะครับผมโอ้โห แค่ล้างหน้านะครับนี่คุณผู้ชมสงสัยล้างหน้ามาเป็นเป็นนำโชคมาก่อนเนี่ย เออ ล้างหน้าแบบโจหัวมาก่อนนะครับผมมาเรียบร้อยสามร้อยหกสิบ ยังไงต่อครับยังไงต่อเข้ามา หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โหสวยงามจริงๆไหลเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผม สามร้อยหกสิบมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> เลขนี้เห็นบ่อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ต่อด้วย เจ็ดพันสามร้อย คูณสิบสองเข้าไป สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ โอ้โหของจริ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 งๆนะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทโอ้โหเข้ามาของจริงเลยนะผมจังหวะนี้แหมเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันโจหัวพาโชคมาก่อนนะพาโชคพาลาภมาก่อนนะครับผม ตอนนี้ขึ้น สี่หมื่นสองพัน นะครับผมล้างหน้าหนึ่งทีก็เข้ากันเหมือนเดิมนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาจังหวะนี้เข้ามา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สวยงามนะครับ ไปกันต่อนะครับผมยังไงต่อ มาต่ออีก สองร้อยสี่สิบ บาทนะ เข้าต่ออีก สามร้อยหกสิบ นะครับผม แล้วก็ไปต่ออีก หกสิบ บาทนะครับผม มา ไปต่อครับผมไหลเข้าไปกันต่อ มาต่ออีก สามร้อยหกสิบ นะ ยังไง อื้อหือ จบไปที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ไม่เป็นไรล้างหน้าหนึ่งทีแล้วก็ซื้อซ้ำเข้าไปต่อนะครับผมเนี่ย เราต้องทบต้นทบดอกเข้าไปหน่อยนะครับผมจังหวะนี้ มา อื้อหือ เปิดมา พันแปดร้อย เรียบร้อย มายังไง มาอีก สามสิบ นะครับ มาอีก สามร้อยหกสิบ อื้อหือ มาอีก สามหมื่นสองพัน คูณหก หกหมื่นสี่พัน ไง ทบต้นทบดอกเข้าไปดี แปดหมื่นหนึ่งพัน โอ้โห หก สวยงามครับผม เข้ามาขึ้นมา แปดหมื่นหกพัน แล้วนะ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อครับผม อื้อหือ เรียบร้อยขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไปแล้ว เข้ามาทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห สวยงามจริงๆ ขึ้น หนึ่งแสน แสนหนึ่งไปแล้ว โอ้โห ยังไม่หยุดแค่นี้ด้วย เอาเข้าไป เอาเข้าไป อีก สองพันแปดร้อยแปดสิบ โอ้โห เอาเข้าไปอีก สองพันแปดร้อยแปดสิบ แหม เลขวนๆนะครับผม ไม่เป็นไร โอ้โห เข้ามา ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โห สวยงามจริงๆ ของจริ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 งเลยนะครับผม แหม ไหลเข้าไป ไหลเข้าไป อื้อหือ จบไปที่ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห ทบทุนทบอะไรเข้าไปหมดเลยนะครับผม จังหวะนี้นะครับผม ขอชี้แจงกติกาอีกทีนะครับผม บอกเลยว่าดูระหว่างคลิปนะครับ ใครที่ดูไปแล้วเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นนะครับ ว่ามีเลขขึ้นตอนไหนบ้าง ถ้าดูจนจบอะนะ ก็หัวกระท้ายนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ดูหัวกระท้ายนะ ผมจะซ่อนเลขเอาไว้สองชุดนะครับผม เอาชุดที่หนึ่งมาประกบกับชุดที่สองนะครับผม เลขจะมีชุดละสามตัวนะครับผม รวมเป็นหกตัวนะครับผม เข้าไปในลิงก์ Facebook ด้านล่างนะครับผม เข้ากลุ่มเข้าไปแล้วไปตอบในคอมเมนต์นะครับผม พร้อมแคปทำกับตามกติกากติกา เบื้องต้นก็ตามเคยนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆนะครับผม แคปหน้าจออะไรอย่างเงี้ยจะอธิบายไว้ในโพสต์นะครับผม ยังไงวันนี้มีกันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มีใจแล้วอย่าลืมมีกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ